เย็นวันนี้ผมจะมาผสมเกสรบอนสีต้นนี้นะครับ พลอยเมืองพุทธ ต้นนี้คือต้นที่เกิดจากแม่เมืองเกาะเกร็ดและพ่อคือพลอยพุทธพงศ์นะครับ นี่ แดงจัดจริงๆเลย ใบด่างนะครับ ใบด่างแล้วก็มีแดง แดงเข้มๆ ดูใบฮาร์ปนะครับ ด่างจัด ขาวชัดๆเลยนะครับ ป้ายขาวชัดๆเลย ดอกเขาเพิ่งบานครับนี่ ตอนเย็นนะครับ ยังไม่ทันถึง ยังไม่ทันถึงสองทุ่มเลย <laughs> ก็เลยจะผสมก่อนครับ มีมีเวลาตอนนี้ ตอนเดี๋ยวหัวค่ำไม่ได้มา ผสมก่อนไปเลยละกัน ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยครับ ต้นนี้เพิ่งผสมเมื่อวานตอนเย็นนะครับ เช้ามานี่ ให้เกสรฟูๆอย่างนี้เลย ถือว่าเป็นทีเด็ดของปีนี้ของผมนะครับ พลอยเมืองพุทธครับ คือชื่อของต้นนี้ เมื่อวานนี้ตอนเย็นผมมาดูนี่ยัง <laughs> ดอกเล็กๆ ฟีบๆอยู่เลยนะครับ ยังไม่บานเลย ไม่น่าจะบานด้วย วันนี้เช้ามาตกใจเลยครับ บาน หนึ่งดอก สองดอก สามดอกพร้อมกันเลย และดอกนี้นี่มายังไงไม่รู้นะครับ มีตัวผู้ด้วย มีเกสรตัวผู้ให้มาด้วยเลย บานวันแรกนะครับเนี่ย <laughs> มีเกสรตัวผู้ ไม่รู้ว่า ผิดพลาดประการใด เพราะเมื่อวานดูนี่เขายังปิดสนิทอยู่เลยนะครับ วันนี้เลยต้องมาจัดการสามดอกเลยครับ ปีนี้ก็คงจะได้ เมล็ดบอนสีหลายๆหลายๆต้นแนวใหม่นะครับ อันนี้นี่ผสมไปแล้วนี่ติด เป่งอวบอ้วนแล้วนะครับ อวบอ้วนแล้ว ต้นนี้ก็เริ่มที่จะเติบโตนะครับ อันนี้เหมือนเกาะเกร็ดด่างเทพๆเลย ฝักนี้นี่เทพแน่นอน ก็ จะต้องผสมสามดอกเลย แล้วก็ มีพลอยเมืองพุทธเนี่ยได้เกสรมาด้วย เพิ่งเก็บเกสรไปเมื่อกี้นะครับ นี่ พลอยเมืองพุทธ เดี๋ยวจะใช้ผสมกับพวกนี้หมดเลย ให้เป็นไม้ใหม่ของรังบอนคอนหวันเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เราก็ต้องมาคอยดูนะครับว่า จะมีบอนสีบาน ดอกบอนสีตรงดอกไหนที่พร้อมจะบานอีกนะครับ ต้องมาหาดู แล้วก็จับคู่กันไปตาม เอ่อ ตามที่เรามีณตอนนั้นน่ะนะครับ จะได้เกสรแบบสดๆกันไปเลย นี่นะครับต้นนี้ก็เป็นลูกไม้ ลูกไม้ผสมใหม่ มีความเหลือง และก็ความป้ายชมพูเพียบ ลูกอะไรเนี่ย ลูกยอดมงกุฎนะครับ แม่เป็นยอดมงกุฎ ใบนี่น่าจะติดเจ็ดสีมาเนี่ยเอ้ยเม็ดเนี่ยนะครับ ติดเป็นปืดเลย แล้วก็มีความเป็นยอดมงกุฎอยู่ ถ้าเห็นลายดอกแบบเม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับยอดมงกุฎ เป็นเอกลักษณ์ที่ <laughs> ใครจะล้มล้มล้างยากนะครับยอดมงกุฎเนี่ย ดูก็รู้เลยครับว่าดอกไหนมาจากแม่ยอดมงกุฎบ้าง เพราะเม็ดของยอดมงกุฎเนี่ย คือ มองง่าย ดูง่ายนะครับเดี๋ยวผมหายอดมงกุฎให้ดูนะ อย่างนี้ก็คือติดความเป็นยอดมงกุฎนะครับเนี่ยเม็ดยอดมงกุฎจะเป็นแบบนี้ ใหญ่ๆใหญ่ๆแล้วก็กัด นี่ครับนี่ก็คือลูกยอดมงกุฎเหมือนกันนะครับ ยอดมงกุฎไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้ว <laughs> ส่วนใหญ่ผมมีแค่อย่างละต้นนะครับไม่ได้ผ่า จะแยกหน่อออกอย่างเดียว อย่างเงี้ยในติดยอดมงกุฎมาแน่ๆเนี่ยอย่างเงี้ย ถาดบางแก้วครับ หาไม่เจอแล้วครับ <laughs> ชมกันไปเพลินๆนะครับเดี๋ยวผมไปขอตัว ผสมเกสรบอนสีก่อน อันนี้ก็เป็นลูกของยอดมงกุฎนะครับเม็ดเม็ดจะแบบนี้ เนี่ยยอดมงกุฎเนี่ยจะเป็นเม็ดเม็ดคล้ายๆแบบนี้ครับใหญ่ๆชมพูชมพูขาวๆ ฝากติดตามรังบอนคอนหวานด้วยครับ